สวัสดีครับ พบกับช่องตังค์ สิรวิชญ์ ลำเพลินโชว์ OFFiCIAL นะครับผม คืนนี้ทีมงานเราทำการแสดงอยู่ที่วัดโนนฝาว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่าย บ่ายโมงครับ เวทีก็ตั้งใกล้จะเสร็จแล้ว 50% แล้วครับ ก็สถานที่กว้างนะครับ เป็นสนามหญ้าด้วย วันนี้น่าจะซอดแจ้งนะครับ ฟังลำซอดแจ้งเลยวันนี้ อากาศดีนะครับ วันนี้ตั้งเวทีได้เต็มร้อย เต็มรูปแบบเลยนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศพี่ๆแดนเซอร์นอนพักผ่อนนะครับ บรรยากาศ ไปก่อนเด้อ ใส่ให้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็อาร์ตพอตโต้ครับ อันนี้ไอฮอตดีนะครับ มาถึงแล้วไอฮอตดี ของขายเยอะครับตอนเย็น ตอนนี้ทีมงานก็พักผ่อนกันอยู่ในศาลานะครับ เมื่อคืนมาพักแรมอยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงด้วยนะครับผม สำหรับค่าอาหารพักแรมให้ตัง อามี่ ดิว พี่เตยเต้ย แล้วก็น้องเดียนะครับ สวัสดีครับพี่จอน
สวัสดีค่ะกำลังไลฟ์อยู่เลยพี่น้อง
และ ในช่องพี่จอน สวัสดีครับ
ช่องพี่จอน
สวัสดีครับป๊าด
คนเบิ่ง300กว่าคนได้นี่
สวัสดีครับ บ้านฮักน้องฮักแพงครับ
พี่ตัง
รายงานตัวกำลังอัดคลิปอยู่เลย
<laughs> อะไรในสีฟ้าคืออะไรแม่ดุ้งเดนมานี่
ฝากหน่อยด้วยครับ
อะไรนี่45อะไรคืออะไรแปลว่าอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
45 บาทเหรอ45 กันไหน
ไม่อันนี้คืออะไรอ่ะสีฟ้าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแม่ กำลังใจพี่จอนป๊าดคนเมืองบักหลายพี่จอน
คอยไล่บ้างนี่ใดนี่
ครับ
เข้าใจกำลังสีว่าวัน ต่างๆนานาให้เพิ่นฟังซั่นเดน้องตังสวัสดีประมาณนี้เพิ่
สวัสดีครับ
นไปแอบไปไล่พี่น้องเพิ่นได้คะแนนบักหลาย
แมน ขอบคุณนะครับ
จากบ้านทางน้องฮักแพง
7,650 คะแนน
กี่คนน่ะ
เจ็ดเมื่อหมายถึงอะไรหรอ
เออ
ก็ให้ตังอาร์มี่ดิวเตเตอร์ แล้วก็น้องเดีย5 คนนะครับ
โอ้โห
ได้ปอนคนละพัน 1,400 1,500 คะแนนนั่นแหละครับ
ปาสะอ่อนเนาะได้ความ
เป็นแบบ เลิศมากเลยพี่จอน
แมนเพิ่
ทุกครั้งที่เราไลฟ์คือพ่อพ่อแม่แม่
น support ตลอด
ใช่
ฉัน support ตั้งแต่วงหนึ่งแล้วเด้นี่เพิ่นเพิ่งมา support หนักๆอยู่วงสองแมนพี่น้องเขาฟังอยู่สาวน้อยนี่
เก่งจริง
FC น้องฮักแพงคือ support ทุกคนจริงๆให้ทุกคนนี่หลีข่อยยอมเลยบ่แล้วข่อยขนลุก
จริง แล้วก็มีคนทักมาแบบคุยกับเราเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ย
แม นเยอะแยะ
ก็ขอบคุณพ่อแม่นะครับที่ทักมาแบบเป็นห่วง เราก็แบบเป็นคนที่หวังดีกับน้องอะไรเนาะพี่จอน
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ แต่ว่าสิเริ่มวันที่27บอ
อย่าลืมไปดูคลิปนะครับฝากด้วยนะครับ
ไลฟ์สดบอโอ้ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
เออถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอ รีบถ่ายรีบลงเพราะว่ามันจะไม่มีสัญญาณ
โอเค โอเคครับพี่จอนพี่จอนก็พักผ่อนนะครับ
เอาต่อ ว่า
ไปโผล่ห้องพี่จอนมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคนนอนอาบน้ำยัง ยัง ยังไม่อาบน้ำแต่เมื่อคืนเหรอ อาบน้ำยัง ยัง สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ก็นอนครับ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน เดินไปแล้วมันไม่เห็นอะไรอ่ะนี่ก็นอนอันนี้ก็เป็นที่เราพักแรมมีก็มีห้องน้ำนะครับ เป็นมีห้องน้ำอะไรก็กำลังมาพักผ่อนนะครับ แล้วเป็นอาจารย์นักดนตรีพักผ่อนนะครับผม ก็นอนหลับสบายครับพัดลมตัวใหญ่มากพัดลมตัวแบบใหญ่เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้คนก็กำลังนอนพักผ่อนกันอยู่นะครับ
ค่านี้เท่าไหร่ สเปรย์
อันนี้พี่เต้เต้ยก็หลับอยู่เดียว
เอองั้นก็เอา50 บาท
ให้พี่ไปก็ได้
หนูดิว
สวัสดีครับผม
อยากไลฟ์สดอยู่นะ
สวัสดีครับ
พี่จอนไลฟ์แล้วขึ้นไลฟ์แล้ว
อะไรคลิปเหรอครับ
300พันอะ
ถ่ายคลิปเหรอครับ
คนดูยายจอนถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอครับ
เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อนค่อยขึ้นไลฟ์กัน
ยังมาอาบน้ำ
อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ คนนะครับ
พี่สาวหนูก็บ่ตื่น
อย่าลืมนะ ถ้าเกิดภายใน3 วันคนติดตาม
ถ้า 3 วันคนติดตามถึง
500
500แต่ว่าเกินก็ดี
จะวิ่งรอบเวทีหนึ่งรอบใช่ไหม
ใช่
ของฉันด้วยถ้าเกิดภายใน3
แต่ว่า
วันคนครบ5,000ก็จะวิ่งรอบเวทีเหมือนกัน
แต่ว่าต้องมากกว่า500นะ
โอเค
เอาไปให้ฮอดพันเลย
เอาก็ได้500ไม่ใช่เหรอที่พ่อตุ้ยบอกอ่ะ
ใช่เพราะตุ้ยบอกว่าต้อง500แต่ว่า
อืม
เอาให้ถึงพันเลยหนูจะได้ไลฟ์สดตาม
ก็เป็นสถานที่นอนของเราคือเมื่อคืนนี้นะครับ
อุ้ย
แต่ว่าหาไปของเราไม่ได้
อู้ ยังหมา
กล้องมืดนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ขออีก1 นาทีฮะ
ของ จะลาอะไร หนูจะหลับแล้ว
โอเค ก็หลับเลยจะถ่ายให้มันครบ8 นาที
หนูจะหลับแล้ว
เดี๋ยวสักเย็นๆนะครับ เราจะมาขึ้นไลฟ์นะครับผม
ไปพักผ่อน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วถ้าเราจะนอนให้ถึง
บ่าย 2สัก4 โมงเนาะ
เราจะนอนให้ถึงบ่าย 3:30เราก็จะตื่นมาอาบน้ำไปจัดของกันนะครับผม
จะบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยว สี่ถ้วยแล้ว
มันไม่มีอะไรกินอ่ะ
ข้าวไม่ตกถึงท้องเลยครับทุกคน กินแต่ดากเตย ไว้
เฮ้ย เฮ้ย
เกม
เฮ้ยแก้ม พี่แก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ก็ไว้ ตอนเย็นเดี๋ยวจะมา ส่งงานพ่อแม่นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ขอขอบคุณบ้านทางน้องฮักแพงด้วยนะครับ ที่สนับสนุนค่าอาหารวันพักแรมพวกเรานะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย